สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุ่ยนะครับวันนี้จะมาท่านมาพบกับใบตรวจ พิชิตชัยนะครับนี่ตัวเล็กๆในพิชิตชัยใบตรวจเลี้ยงเบอร์ม่วงนะ เราเรียกกันง่ายๆคือเลี้ยงเบอร์ม่วงนะครับนี่ วันที่ผ่านมาอยู่ตรงนี้นะ041แล้วก็46นะครับนี่ ท่านใดยังไม่ตรวจนะเลี้ยงเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ เอาให้ท่านได้ชมทุก ที่นะครับ งวดนี้เลี้ยงเบอร์ม่วงให้เลขหน้าปกนะครับเลขหน้าปกอยู่ที่7 5 2 4แล้วก็6นะครับ พูดง่ายๆเข้าใจเร็วก็คือ4 5 6 7แล้วก็2นะครับ4 5 6 7แล้วก็2นะ อาจารย์วรเมธให้มาที่2 4 7แล้วก็8นะครับวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ บน1กับ6ล่าง6กับ7นะ ไปที่6นะ ชนกันที่6งวดที่ผ่านมาให้มาเหมือนกันนะ ไม่ติดเลยนะครับนี่ แต่มาเข้าตรงที่เลขหน้าปกเป็น41กับ46นะครับ แต่เลขชุดนี้ไม่มีให้เห็นนะครับ ไม่ติด6นะไม่ติด6กับ1นะครับ งวดนี้ ตรงนี้นะตรงนี้คิดว่าเข้านะ4 5 6 7นะครับ น่าจะมีเหมือนเดิมนะมีเหมือนเดิมค่อนข้างจะแน่นอน มาเลขตารางของโหนหญิงพลอยแก้วนะงวดนี้อยู่ที่0 8 7แล้วก็4ดึงมาที่7กับ0นะครับ ตรงนี้ก็เข้าบนและล่างนะยืนไปทางบนนะครับตรงนี้ยืนไปทางเลขบน งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่41นะครับเนี่ย41แล้วก็46นะสองตัวนี้นะ ตัวนี้มีบนและล่างนะแต่ว่ายืนบนนะยืนไปทางบน จะเป็นเลขอะไรอ่ะ ชอบไปทางเลข4นะงวดนี้นะยืน4ไว้ก่อนนะครับเข้าไปดู ใบตรวจเจ็ดเซียนนะครับใบตรวจอนันตโชค แล้วก็ทวีทรัพย์เขาจะเดินไปทางนี้นะส่วนใหญ่นะ3 4แล้วก็5นะครับ ไทยแบบเรียนงวดนี้ก็ยังมาเลขคู่นะ2 4 6นะครับ ตรงนี้สลับนะระหว่าง ล่างอย่างเดียว มีบนด้วยงวดที่ผ่านมางวด ที่ผ่านมาตรงนี้เป็น1นะตรงนี้เป็น6เป็น4 1 4 6ตรงนี้นะครับ นี่ ไทยแบบเรียน2 4 8ถ้ามีนะ อยู่ที่48 45 49นี่แหละ นะครับนี่ อยากให้ดูไปทาง เลข4นะครับผมว่าชอบไปทางนี้แหละ ถ้ามีจะมาทางนี้นะ <laughs> ไม่รู้เป็นไงนะครับนี่ อาจารย์แดงแผงฤทธิ์ไปที่8นะไม่ค่อยเข้าแล้วออกไปแล้วนะตัวนี้เดินนะตัวนี้เดินดีครับ โค้งสุดท้าย6กับ7นะครับแจ็คพอต2 8แล้วก็9นะครับตรงนี้ให้ประจำ ลองดูนะครับงวดนี้ ไทยแบบเรียนไม่เข้าเลยนะมาเข้าตรงนี้41นะครับแล้วก็46นะ41แล้วก็46ตรงนี้เข้า64 46นะแต่จับคู่ไม่เข้าแจ็คพอตไม่มานะครับตรงนี้เขาไม่ให้ นะครับ ตรงนี้เป็นเลขงวด กลางเดือนเขาให้มานะแม่นจริง เลขล่างอยู่ที่13แล้วก็9นะ139เน้นไปที่1กับ3ถ้ามีก็อยากจะแต่งตัวเลขไปทางนี้นะผมว่าน่าจะมีให้เห็น ชอบไปทางเลข ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง งวดนี้เขาให้มาครบนะต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ แม่ยาตาทิพย์ให้มาที่2 5แล้วก็6นะครับตัวนี้ล่างนะล่างเพียวๆนะ นานๆจะเข้าบนถ้ามีก็จะมาที่2 5แล้วก็6ท่านชอบตัวไหนนะลองติดไปทางเลข9จะดีหรือเปล่านะ ตัวนี้ชัวร์นะครับตัวเดียวชัวร์จริงนี่ ตัวนี้เลขล่าง นะครับล่าง มาที่3 9แล้วก็0นะ3 9นะนี่3กับ9ถ้าชอบก็จัดตรงนี้นะครับ มี2 9 5 9แล้วก็6 9ส่วน3ก็มี2 3 5 3 6 3นะครับนี่ ตรงนี้นะ เลขนำโชค5กับ6เงินล้านอยู่ที่5 6 9แล้วก็7นะครับ เขาไม่ค่อยให้มาก็ไม่ค่อยถนัดนะเรามาดูตรงที่เขาให้ประจำอยู่ตรงนี้นะครับเขาให้ประจำ12 คู่นะ12 คู่เงินล้านเขาว่าอย่างนั้นนะงวดนี้ให้มาที่1 2 1 4 1 5 1 6 2เนี่ยนะชุดนี้งวดที่ผ่านมาเข้านะที่ว่าผมอยากจะให้ดูนะ เขาให้มาประจำนะทุกงวดนะไม่มีขึ้นไม่มีลง งวดที่ผ่านมาเขา46เลยนะ งั้นเราก็เน้นไปทางเลขล่างกันแล้วกัน มันไม่มีเลข9นะ <laughs> นะผมชอบไปทางนู้นนะ9 7 8 9นั่นนะชอบไปทางสูงๆนั่นนะจะมีหรือเปล่าล่ะเนี่ย <laughs> แต่นี่เขาเข้านะครับนี่นะลองดูนะครับ เนี่ย90เนี่ย890เนี่ยน่าจะติดล่างนะครับงวดนี้ ตรงนี้ไม่มีศูนย์เลยนะเลขล่างเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย มาที่พรเทพนะเดี๋ยวลงให้นะพรเทพงวดนี้พรเทพให้มาที่เลขคู่นะ0 2 4 6แล้วก็7นะครับ ติดของเขาตัวหนึ่งนะครับเป็นอย่างน้อยนะบนและล่างอย่างละตัวนะครับนี่ ธงชัย25แล้วก็6นะ บนและล่างเช่นเดียวกันชนกันที่เลข2กับเลข6นะครับนี่ หลุนเจริญ2 4 6 2 5 6นะดึงคนละตัว ชนกันที่2นะครับ น้ำทิพย์ บน2กับ0ล่าง6กับ5นะครับ จ่าเฉย1กับ2ล่าง1กับ5มีแต่ตัวเล็กๆนะครับดูเอานะท่านใดถนัดตรงไหนก็ว่ากันไป นะ เงินล้าน6กับ2นะครับ ปูฟ้าลิขิตส่วนใหญ่จะเป็นล่างนะงวดนี้อยู่ที่7 6 7 2แล้วก็7 3 4 6 4 2แล้วก็4 3นะครับ นี่คือเลขตลาดเลขเงินล้าน6กับ2นะครับ นี่ก็จะเป็นสถิติ อยากจะให้ดูให้ครบนะครับ ตรงนี้ปกติจะมี1คู่นะครับนี่ โดยเน้นไปทางเลขล่างนะ เน้นไปทางเลขล่าง ลองดูงวดก่อนนะ ลองดูไปที่งวดก่อนเข้าหรือเปล่าล่ะ งวดนี้หวยออก 6 36กับ21นะ36กับ21นี่อยู่ตรงนี้นะ36 3 3 6แล้วก็21นะ 2 1เนี่ย อยากให้ดูนะอยากให้ดูอยากให้ได้เนี่ย2 1นะครับ3 6นะครับ ดูงวดนี้ดูงวดนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะ ถ้ามา3กับ9อยู่ตรงนี้แล้วนะ2 3 2 3 5 3 6 3 2 9 6 9 5 9นะ แต่ถ้าจะเข้าตรงนี้9นะอยู่9 6 9 2ชนกันที่9 2นะ ผมชอบไปทางนี้นะผมชอบเลข4นะงวดนี้นะผมชอบไปทางเลข4นะ ถ้าจะมาอยู่ที่1 4 3 4 5 4แล้วก็9 4นะ3 4กับ9 4นะบนและล่างนะครับ FC นะผมชอบไปทางนี้นะ ชอบไปทางเลข4นะ ลอง4กับ5นะ4กับ5ท่านลองเข้าไปดูที่7เซียนนะผมลงไปแล้วนะ7เซียนนะลองเข้าไปดู เผื่อท่านโชคดีนะครับอยากจะให้ท่านเข้าไปดู หลายๆฉบับนะผมไม่ว่าอะไร เพราะผมก็หามาให้ท่านดูอยู่แล้วถ้าคอย หลังจาก เล่มนี้ไปแล้วก็จะเป็นหนังสือทั้งหมดนะครับนี่ผมก็จะเอานำมาลงให้ท่าน ได้รับชม โปรด รอติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดี